เออมื้ออื่นมันก็ นิมนต์ไปเบิ่งบนปลูกกกใหม่ ท่านมีรถมารับก็ไปจากสิบลูก พ่ออยู่ มันบ่มีรถก็แล้วไป อื่น แล้วช่วงบ่ายก็บ่สิมีงานศพอยู่ สิริมหาวันอีกทีนี่ เขา ยังไปอยู่พุ่น ลูกเขาพ่อใหญ่หมอก ว่าไปอยู่พุ่นเลย เสียชีวิตว่าท่านบอกว่าเลยบอกว่า วันที่สามซะท่านบอกมันก็เลยคือเมื่อเดียว เอาวันก็ก็จะไปงานศพในจักหน่อย ตอนนางขาวไปยังก็ พระเจ้าผู้ประลบก็บ่ไปแล้วไปเฉพาะพระเจ้าประสงค์คน ชาวบ้าน ไปเล่ง ส่งปูนน่ะนะ ไส้ประมาใส่คือว่าไส้บ่พอ กองอยู่หันกับมันผสมทั้งหินทั้งหยังก็ จะว่าไม่เฮ็ดยาก เอาไม่ไหม้ละท่าน ไปที่แล้วหรอก กระเบื้องก็มาครบแล้ว ตันบันไดแล้วเด้บัดนี้ พวกเคยขนก็เฝ้าไปขนขึ้นเด้อ กระเบื้องตันบันไดแล้ว เขาก็สร้างรีดสร้างหยังชาวบ้านก็มารีดไม้นะ ว่าเสียวเครื่องมาอีกคืออัน อันในว่าหลายอยู่ ขาดแต่ผู้ รีดน่ะว่าซั่นเด้ รีด แอบการอาจสง การอาจสงบัดนี้ออกจากอาจสงแล้วก็จะมีแท่นพระประธานเด้บัดนี้ แท่นพระประธานก็สิได้รีดสิได้กบ แท่นพระประธานนี่จะได้ไม่ พยุง ว่าเพิ่นเตรียมแน่อยู่ว่าซั่นให้พยุง สำหรับ กันรอบไว้ มันบอกกันรอบมันก็มีแต่หูมีแต่หยังกับแก่ หนูเนื้อก็สิเข้าไปอยู่หั่นตัวเป็นโกนบ่ได้ปิด เหล็ก เหล็กมันเป็นโกนเด้ เหล็กกองไม่ขีด เกี่ยวกับงาน แล้วแล้วฝนตกฝนลงมาแล้ว พวกญาติพวกโยมก็จะเย็นไปแน่ ดินฟ้าอากาศเย็นไปแน่ ใครอยู่ทางอื่น ฝนตกมาก หรือบ้านพร้อม นี่บ่ใครมี ลมปานใด มีแต่เสียงป่า พวกญาติพวกโยมย่านแต่เสียงฟ้า ตกอยู่เมืองนอกบ่ได้ยินฟ้าฮ้อง ว่าวันเฮาเสียงฟ้าฮ้อง ไปธรรมชาติ ปลูกไม้คนก็ให้มาหลาย ถนนเฮ็ดไม้ก็ปลูกมาหลายแล้ว เอาเฮาหัวไปพาดไว้ สำหรับสมัดพวกไม้ใส่สรอกความหมาย ไม่ได้ปลูกกันงัวกันควายอย่างดอก ยามนี้งัวควายก็เจ้าก็เก็บหมดแล้ว อ้อยไปใส่มาใส่เรา กินเฟี้ยงอย่างเดียวแล้วบัด วันนี้มันก็เกี่ยวหญ้า เกี่ยวแก่งานเกี่ยวแก่ การปฏิบัติเจริญเมตตาภาวนา เอ่อ พวกที่ว่าได้ ไปเบิ่งการเบิ่งงานนี่ก็เบิ่งใจเจ้าของกันตัว เอาใจแต่งใจรักษาใจให้ใจมีกำลัง พวกญาติพวกโยมมาตะไคร้ตะไคร้ลายแหงไปถามเรื่องการภาวนา ใจเป็นโสดาบันเป็นอย่างใดใจ สมเด็จสมเด็จสกินาคาพระอนาคาพระอรหันต์เป็นจังใด โอ้ยจะไปถาม <coughs> อันแนว บอกไปแล้วก็จะเข้าใจเด้อ มันบ่เห็นเองไหม คำของพระพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติรู้เองเห็นเองแล้ว เอาของคำของพระเจ้าได้ไปบอกมา คนดูรู้เองเห็นเองเหมือนมาที่นี่แหละ ใครมาก็เห็นเองรู้เองใครไม่มาไม่รู้ไม่เห็นเลย อย่าไปบอกเราว่ามันลักษณะมันเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ เหมือนสิ่งเหมือนของไม่ได้ เป็นอาการอยู่ในหัวใจ นั่นให้ ให้ข้อธรรมไปย่อๆว่า หาความมีออกจากใจ นั่นเครื่องตรวจสอบไม่ต้องมาถามครูบาอาจารย์ยาก ถามพระพุทธเจ้าอยู่ใน อกของตนเองในอกในใจสวรรค์ในอกนรกในใจ นั่นถ้าใจไม่มีอะไรก็ไปได้แล้ว จะว่าพระนิพพานหรือจะว่าอะไรก็แล้วแต่จะว่าไปแล้ว ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เป็นของบริสุทธิ์เลย นั่นเหมือนเรามี ตะกร้ามีกระป๋องมีอะไรถ้าไม่มีน้ำมันก็ ไม่มีอะไรไปใส่ให้หนักให้หน่วงอะไรมันก็ ดูอะไรก็ไม่มองเห็นอะไรมันก็ว่างไปหมดนี่ จิตใจของ คนเราถ้าไม่มีอะไรมันก็เป็นลักษณะว่างไปหมด มันสงบมันไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเหลือที่จะได้ก่อภพก่อชาติอีกเลย นะ ฝึกไว้ฝึกเอาไว้ถึงจะไม่เป็นไม่เห็นไม่รู้ตัดสินใจไม่รู้ไม่เห็นก็ให้ รู้ว่าใจของเรามีอะไร แค่นั้นนะ นั่นแหละรู้อยู่แก่ใจเลย ผู้ดูใจรู้ใจเห็นใจ ถ้าไม่ดูก็ไม่เห็นไม่รู้ไปเห็นอะไรล่ะคนในโลกไปดูกาย ตื่นขึ้นมาทำอะไรก็ นั่น ทำความสะอาด นั่น แต่ที่นี้มีแต่อยากสะอาดมีแต่อยากสะอาดไม่รู้ความจริงว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาดนั่น ได้เห็นตามความจริงเต็มไปด้วยของไม่สะอาด ใจก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะว่ามันของสกปรกเลย อาศัยของสกปรกเป็นเครื่องอยู่ เราจะไปติดของสกปรกมันใช้ไม่ได้ อ้าวพร สัพโลกาเวเนโม โต สัพพสันตาปวะ โต สัพพเวลมาเตกันโต เนโหโต จตุวังภวะ สัพเพ ติโย เววะชันโตสัพพโล โห เวนัสตุมาเตภวัตวันตารายโย สุเจ เต โยโก ภวะเปวันทานาเส เลสาเนจังโว ทาปจายโน จัตตารโล ธรรมา วัฏันเตอาโย โน สุขัง ภาลัง ล้างพร้อมกัน